ผู้ที่สถิตวิมานมนเทียนสวรรค์ขออัญเชิญองค์พรหมาพรหมสัมปติอภัสรพรหมท้ามหาพรหมสุทัสสาสุทัสสีพรหมพระอิศวรพระนารายณ์ปุรุษีนารอดปุรุษีนารายณ์พระโยคีชีปะขาพระครูเทาเก่าก่อนครูพักละจำบรมครูทั้งหลายตลอดถึงพระแม่ธรณีแม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระคงคาแม่พระประสบท้าวจตุรบาลทั้งสี่ทิศพระเทวบาลทั้งแปดทิศข้าพเจ้าได้จะทำบายสีรับรองซึ่งทำด้วยตองกล้วยตานีเสียบด้วยเข็มหมุดขอให้สิ่งร้ายกลับกลายเป็นดีสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพภัยสัพพสิ่งจังไรอัปมงคลขอให้พระครูบาดลเป็นมงคลด้วยดี ตลอดถึงพระที่พระเสือเมืองพระสงฆ์เมืองพระหลักเมืองดวงศักดิ์สิทธิ์วิญญาณน้อยใหญ่ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าตายายผู้ที่ปกปักรักษาในเขตพระธรณีสารแห่งนี้ขอให้ท่านทั้งหลายที่เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีจงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดถึงเจ้าภาพใบสีบูชาครูในวันนี้ขอเชิญเทพพยดาอารักษ์ทรงเสด็จมาพิทักษ์รักษาสิ่งใบสีอันเป็นมงคลขอให้ผลผลบุญบารมีอธิการบริสีให้แก่เจ้าภาพทำพิธีเปิดท่าในวันนี้ทุกท่านทุกตนทุกคนก็ข้าเถิดสาธุสาธุสาธุ ผ่านสิเบิด ผ่านมาและบอกใช่ละอ่ะเอามาก่อนเอามาหัวหน้า หรดีสมิงเทวาจามหาราชาพิสาภาเกติปิตุมเหอานุรักตุโรกเยสุเขนะจา ปัจฉิมสมิงวิโลปโกจมหาราชาพิสาภาเกติปิตุมเหอานุรักตุโรกเยสุเขนะจา พายสมิงนาโคจมหาราชาพิสาภาเกติปิตุมเหอานุรักตุโรกเยสุเขนะจา อุดรสมิงกุเวโลจมหาราชาพิสาภาเกเตปิตุมเหอนุรักตุโรเยสุเขนะจา อิสันติยขานังจมหาราชาพิสาภาเกเตปิตุมเหอนุรักตุโรเยสุเขนะจา ครับลำดับต่อไปข้าพเจ้าจะเชิญมหาราชทั้งสี่ทิศให้มาสถิตสถาปอำนวยชัยในวันนี้ ปุริมันจติสังราชาทัตระโถปาสาสติคันทัพทนังอธิปติมหาราชาจสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสิโนโมทัมมานาอัตถังสู ท้าวทัตระโถเป็นท้าวมหาราชเป็นผู้ยศผู้เป็นใหญ่แห่งคนทันทั้งหลายเป็นเทวราชาผู้ปกครองฐานะที่ตะวันออกแม้เทวดาผู้เปรียบเสมือนปู่ท่านเป็นมากเป็นนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมีวิยศต่างก็มีความยินดีได้มาเยือนอยู่ที่ของท่านแล้ว ทักขินัญจทิสังราชาวิโหตาปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัติโสปุตตาปีตัสสะปาโวอินทนามามาพลาอิทธิมันโตยุติมันโตวันนมโตยาสิโนโมธรรมนาอัตถังสุ ท้าววิรุฬหกเป็นท้าวมหาราชเป็นผู้ยศผู้เป็นใหญ่แห่งกุมพันทั้งหลายเป็นเทวราชาผู้ปกครองทางด้านทิศใต้แม้เทวดาผู้เปรียบเสมือนท่านเป็นนาคมีนามว่าอินทกะเหมือนบทล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมียศมีรัศมีต่างยศก็มีความยินดีได้มายืนอยู่ในทิศของท่านแล้ว ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายัตสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามาพลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนโตยัตสิโนโมธัมมนาอัตถังสุ ท้าววิรูปโขเป็นท้าวมหาราชเป็นผู้ยศผู้เป็นใหญ่แห่งพญานาคทั้งหลายเป็นเทวราชาผู้ปกครองทางด้านทิศตะวันตกแม้เทวดาผู้เปรียบเสมือนท่านเป็นนาคมีนามว่าอินทกะเหมือนกบฏล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมีมียศต่างก็มีความยินดีได้มายืนอยู่ในทิศของท่านแล้ว อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตาปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัตสิโสปุตตาปีตัสสะปะหะโวอินทนามามาพลาอิทธิมันโตจุติมันโตวันนวโตยะสิโนโมธรรมนาอัตถังสุ ท้าวกุเวโรหรือท้าวเวสสวรรณโนเป็นท้าวมหาราชเป็นผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งยักษ์ทั้งหลายเป็นเทวราชาผู้ปกครองทางด้านทิศเหนือแม้เทวดาผู้เปรียบเสมือนบุตรพินาศมีนามอินทกะโพธิวัดมีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมียศต่างก็มีความยินดีได้มายืนอยู่ในทิศของท่านแล้ว อ่ะบัดนี้ตั้งจิตตั้งใจเด้อยกธูปเก้าดอกพนมใส่มือพร้อมกัน แล้วอธิษฐานจิตว่าตามปู่นาคเด้อว่าตามปู่นาคเด้อเอาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันสักก่อน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะมหัง สัมมาสัมพุทธัง ภะคะวันตัง สรณังคโต อิมีนาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์ใด ว่าเป็นที่กำจัดภัยได้จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ยะมหังสวาขาตัง ภควตาธัมมัง สรณังคโต อิมีนาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึง ซึ่งพระธรรมคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งตรัสไว้ดีแล้ว รู้เองโดยชอบพระองค์ใด ว่าเป็นที่กำจัดภัยได้จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรมนั้น ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ยะมหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต อิมีนาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึง ซึ่งพระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบแล้วพระองค์ใด ว่าเป็นที่กำจัดภัยได้จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา พระอริยสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา คุณพระพุทธเจ้า ได้โปรดเมตตา ให้อำนาจฤทธิ์เดช และความศักดิ์สิทธิ์ ลงมายังพิธีนี้ ธรรมบูชา มหาเตชะปัญโย ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้มีปัญญาญาณ ชาญเฉลียวฉลาด สามารถรู้อรรถรู้ธรรมทั้งปวงได้ สังฆบูชา มหาลาโภ โภควโห ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา พระอริยสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้โชคดี ลาภพร้อมบูรณ์บริบูรณ์ทุกประการ อิมีนาสการเรนะ บิดามารดาคุณัง ปูเชมะ อิมีนาสการเรนะ อาจาริยคุณัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา พระผู้มีพระคุณ มีบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นต้น